Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.
คลิปนี้เป็นคลิปที่จอยนะคะทำขนมอีกแล้วนะคะ แต่เป็นขนมที่แบบว่ากินแล้วไม่รู้สึกผิดแน่นอนนะคะ ว่าวันนี้จอยใช้เป็น Pea Protein นะคะ กับมัทฉะนะคะ medium นะคะ เป็นมัทฉะที่แบบว่า เจ้มจนมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปทำขนมนะคะ พร้อมยังคะงั้นไปทำกันเลย ส่วนผสมแรกนะคะ จอยใช้ white choc ค่ะของสวิตนะคะ เราก็มา ละลาย white choc กันก่อนเลยค่ะ จอยใช้น้ำต้มนะคะ เดือดๆแล้วก็นำมาลองแบบนี้ค่ะ พอเราได้เนื้อ white choc แล้วเนาะเราก็มาทำส่วนผสมที่สำคัญก่อนเลย ก็คือหญ้าหวานที่เราเอามาใส่นะคะ จอยใช้หญ้าหวานเพราะว่าประโยชน์ของหญ้าหวานเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ พลังงานนะคะ0กิโลแคลอรี่นะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดนิดนึงคือเราจะไม่ใส่เยอะเกินเดี๋ยวขมค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่นะคะ2ฟอง แล้วจอยก็จะเพิ่มไข่แดงไปอีก1ฟองค่ะ จากนั้นใส่หญ้าหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ พอได้ในส่วนนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะไปเตรียม Pea Protein ค่ะ ที่เราจะใช้ Pea Protein แทนแป้งนะ ข้อดีของ Pea Protein นะคะ 1 ช้อนเนี่ยให้โปรตีน 8 กรัม แล้วก็0ไขมัน 0 คอเลสเตอรอลด้วยค่ะ สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะ จะแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ส่วนผสมถัดไปนะคะ มัทฉะ medium ค่ะ จอยสั่งซื้อใน Shopee หอมมากๆเลยนะ มันจะมี 3 ระดับค่ะ ตามความเข้มข้นเนาะ อันนี้เป็นแบบระดับ medium นะคะ รวมแล้วนะคะ 150 กรัมค่ะ ใช้ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เกลือ low sodium ค่ะ เราจะร่อนนะคะ ส่วนผสมที่เราเตรียมนะคะ เพื่อให้เนื้อเนี่ยละเอียดเนาะ จากนั้นค่ะ ใส่ white choc ที่เราเตรียมไว้ค่ะ คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีเครื่องตีแป้งก็ใช้เป็นตะกร้อก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยไม่ได้เยอะ แล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยก็ง่ายดีนะคะ ตีให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายก็จะเป็นของแห้งค่ะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ค่อยๆใช้ไม้พายนะคะ ทำให้เนื้อเข้ากันค่ะ พอจากนั้นนะจอยก็จะใช้ เครื่องปั่นนะคะ ระดับต่ำอีกทีนึง ส่วนผสมสุดท้ายนะคะ เป็นอัลมอนด์ค่ะ ก็จะได้ประโยชน์จากอัลมอนด์ค่อนข้างเยอะ นี่ก็จะเป็นเนื้อที่เราได้นะคะ อ่ะนี่ก็เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะที่เราจะ อบขนมกันค่ะ อย่าลืม warm เตานะเพื่อนๆ ไฟที่ใช้จะใช้ 140 ถึง 160 12 นาทีนะคะ เนื้อขนมที่ได้นะคะ ก็จะไม่แข็งมากอบเร็วนะคะเพราะจอยไม่อยากให้เนื้อมันแข็ง อยากให้มันแบบฉ่ำๆข้างในนิดนึงนะคะ แอบแบบ ไหม้ไปนิดนึงอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซี
เอาใจสายลดน้ำหนักสายลดไขมันนะคะ เพราะตอนนี้เรา work from home ใช่ไหม เราก็อยากหาขนมอะไรที่แบบว่ามันไม่อ้วนนะคะ healthy อร่อยฟินๆนะคะ กินกับกาแฟแก้วหนึ่งนะคะ วันนี้จอยก็เมนูนำเหนอเลยค่ะ
แอบจิกกินไปแล้วนะคะ2ชิ้น โดยรวมแล้วก็เป็นขนมที่แบบว่า หน้าตาดูดี อร่อยเลยแหละนะคะ เสียอย่างหนึ่งก็คือไฟแรงนะคะ เดี๋ยวลดไฟลงก็โอเคแล้วนะคะ perfect มากๆอ่ะวันนี้เราจะกินกับกาแฟ amfee นะคะ เป็นกาแฟที่แบบว่าไม่มีไขมันทรานนะคะ เย้ เรียบร้อย โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ใครสายกินนะคะ อยากทำขนมอร่อยๆคลีนๆนะคะ ลองทำกันได้เลย จอยเองก็ work from home อยู่บ้านเนอะเบื่อๆก็ฝึกทำขนมบ้าง ฝึกทำอาหารบ้างก็เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ จอยพยายามทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกไม่เบื่อค่ะ ออกกำลังกายกินอาหารนะคะ แล้วก็ฝึกทำอาหารฝึกทำขนมนี่แหละ ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ อยู่บ้านค่ะ stay home stay safe ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ